สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันที่ EP 84 นะคะ 84 พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่ @304bibew หรือเนี่ยค่ะ มีตัวแอดนำหน้าแบบนี้ด้วยนะคะ หรือสายด่วนเข้ามาได้เลยนะคะ 0834374753 ส่วนพี่ๆท่านไหนนะคะแอดไลน์เข้ามาไม่ได้นะคะ แอดไลน์เข้ามาไม่เป็น นี่ค่ะแคปหน้าจอแล้วสแกน QR code ทางไลน์แบบนี้ได้เลยนะคะ นะ แล้วน้อง จะส่งลิงก์ไปทางไลน์นะคะ แล้วพี่ๆจะได้กดชมกันอย่างง่ายเลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดนะคะ มาวันนี้มาเจอกันที่ EP 84 นะ ราคาเดียวเลย EP 84 ราคาเดียว 700 ค่ะ องค์ละ 700 รวมส่งนะคะ องค์ละ 700 บาทรวมส่ง นะคะ มาเริ่มจากนะคะ เริ่มจาก เดี๋ยวน้องขออนุญาตซูมกันนะคะ เริ่มจากนะคะ เป็นพระ ขนาดบูชาองค์เล็กๆนะคะ ขนาดพระบูชาองค์เล็กๆนะคะ ประมาณนี้นะ นี่ค่ะ น้องขออนุญาตไม่ส่องกล้องนะคะ พี่ๆ คลิปนี้นะ พี่ๆท่านไหนนะคะทักเข้ามาทางไลน์นะคะ เดี๋ยวน้องส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้ชมได้นะคะ ชัดๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นพระอะไรไม่ทราบนะคะ มีขนาดพระเป็นพระบูชานะคะ แบบนี้เลย มีดินด้วยนะคะ ดินเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้เลยนะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ น้ำหนักหนักได้เลยค่ะเนี่ย หนักได้เลยนะคะ 700 บาทค่ะ องค์ละ 700 บาทรวมส่ง EP นี้นะคะ ราคาเดียวเลย องค์ละ 700 บาทรวมส่งนะคะ จะแยกเป็นองค์ก็ได้ หรือจะเหมาเป็นองค์น้องก็ขายนะคะ จะเหมาหมดเลยน้องก็ขายนะคะ พี่ๆจ๋า นี่นะ อันนี้ 700 บาทรวมส่งนะคะ ต่อมาเป็นตะกรุดค่ะ หลวงพ่ออะไรไม่ทราบ เจ้าของเดิมเขาไม่ได้บอกไว้นะคะ ลงรักนะคะ เป็นการลงรักย่นๆเลยนะคะ พี่ๆเห็นไหม นี่นะคะรอยแบบว่ารักย่นๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหม นะ ย่นๆเลยนะคะนี่ สวยค่ะ องค์นี้นะมันๆเลย รักย่นๆมันๆเลยนะคะนี่ นะคะ นี่ค่ะ ข้างในเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สองฝั่งนะ 700 บาทรวมส่งค่ะ 700 บาทรวมส่ง รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเดิมค่ะ อันนี้เขาเพิ่งแกะจากกรอบทองนะคะ รายการต่อมานะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เลี่ยมพลาสติกมานะคะ เขาเพิ่งแกะกรอบทองออกไปนะคะ เป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก้นเป็นแบบนี้นะคะ ก้นเป็นแบบนี้ นะคะ นี่นะ700 บาทรวมส่งนะคะ ต่อมานะคะ ต่อมา อันนี้ ถ้ากระดานนะคะ ถ้ากระดานเกตคดนะคะ ถ้ากระดานเกตคด เป็นเนื้ออะไรไม่ทราบนะจ๊ะพี่ๆน้องได้มาแบบนี้เลยอ่ะ มันๆเลยอ่ะ แบบนี้เลยนะเนี่ย กระทบกับแสงไฟแบบนี้เลยนะคะ มันๆเลยนะคะนี่ นี่นะคะ เป็นเกตคดนะคะ700 บาทรวมส่งค่ะ700 บาทรวมส่งนะคะ ต่อมานะคะ ต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดแบบนี้เลยนะคะนี่ นะคะ ขอบข้างเป็นอย่างนี้นะคะ ขอบข้างสองข้างนะคะ เป็นแบบนี้นะ หน้าตาสวยชัดเจนเลยนะคะ กลีบบัวเรียบร้อยมากนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน 700 บาทรวมส่งนะคะ700 บาทรวมส่ง ต่อมานะคะ เหรียญ25 ศตวรรษค่ะ เหรียญ25 ศตวรรษนะคะ เป็นแบบนี้นะ เก่าๆแบบนี้เลยด้านหลังมียันแบบนี้เลยนะคะนะ นี่ค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้เลยนะคะ700 บาทรวมส่งนะคะ ต่อมามเหสวนค่ะ มเหสวน เป็นแบบนี้เลยมันๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะขอบนะคะ หัวท้ายนะคะ อันนี้ขอบนะคะ ขอบซ้ายขวานะคะ แบบนี้นะ นี่นะคะ700 บาทรวมส่งนะคะ ต่อมาค่ะ พระร่วงค่ะ พระร่วง พระร่วงรางปืนนะคะ ปิดทองนะคะ รักษาสภาพผิวเป็นแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย นะคะ ทองสวยนะคะ นี่อันนี้ขอบข้างนะคะ นี่นะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะ เก่าๆเลยนะคะ700 บาทรวมส่งค่ะ700 บาทรวมส่ง ต่อมารายการต่อมาพระนางพญาค่ะ พระนางพญาพิมพ์อะไรไม่ทราบนะคะ นี่นะขอบข้างเป็นแบบนี้นะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะจ๊ะพี่ๆจ๋าได้พระตรงตามรูปทุกองค์ไม่ต้องกลัวเลยนะคะนะ น้องส่งจริงนะคะนะ นี่ค่ะ พระนางพญานะคะ พิมพ์อะไรไม่ทราบแบบนี้นะ700 บาทรวมส่งนะคะ ต่อมานะคะ ต่อมาเขาเรียกว่าเทวรูปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เนี่ยเก่าๆแบบนี้เลยนะคะคือเก่ามากหน้าตาไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ เนี่ย องค์นี้แบบเก่าๆเลยนะคะ นี่นะคะ ข้างๆจะเป็นแบบนี้นะคะ สองข้างเลยนะคะ ใต้เท้าจะเป็นแบบนี้นะคะ นะ700 บาทรวมส่ง ขนาดนิ้ว ความสูงของนิ้วนะคะ ความสูงของนิ้วแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ700 บาทรวมส่ง ต่อมาพระสมเด็จน้องได้มา2องค์ค่ะ พระสมเด็จน้องได้มา2องค์ องค์หนึ่งองค์แรกนะคะ เป็นเนื้อแบบนี้เก่าๆลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ตามภาพเลยได้พระตรงตามรูปแน่นอนจ้ะพี่ๆจ๋าได้พระตรงตามรูปแน่นอนนะจ๊ะ นี่ค่ะ อันนี้ขอบข้างจะเป็นแบบนี้นะคะ ลงรักเก่าๆนะคะ อันนี้เป็นรักนะคะเนี่ย ลงรักเก่าๆนะคะ แล้วก็ปิดทองนะคะ นี่นะคะ น้องให้เห็นชัดๆเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เก่าๆรักความเก่านี้แบบว่าล่อน เก่าจนแห้งอะค่ะ แค่แห้งแล้วก็ล่อนนะคะ ดูความเก่าเองนะคะ นี่นะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะ700 บาทรวมส่งนะคะ700 บาทรวมส่ง ต่อมารายการต่อมาเป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อเก่าอันนี้เป็นราค่ะ ราดำฝังอยู่ในเนื้อ เห็นไหมคะ ราดำฝังอยู่ในเนื้อ สังเกตดีๆนะคะ สังเกตดีๆ นี่นะคะ ราดำฝังอยู่ในเนื้อเลยนะคะ นะ เก่ามากเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ700 บาทรวมส่งนะคะ700 บาทรวมส่ง ต่อมาเนื้อชินสนิมแดงค่ะ เนื้อชินสนิมแดงเขาเรียกพระอะไรไม่ทราบนะคะ เป็นแบบนี้นะ นี่นะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆจ๋าได้พระตรงตามรูปแน่นอน พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่ @304bibew นะคะ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะนะ เนื้อชินสนิมแดงนะคะ700 บาทรวมส่งนะคะ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ แอดไลน์นะคะ @304bibew นะคะนะ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ พี่ๆจะได้ชมพระจะได้ไม่พลาดการชมพระของดีของเด็ดก่อนใครนะคะ จะได้ชมแน่นอน ได้ชมก่อนเขาเลยนะคะ ต่อมา นี่ค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะ ได้มาสองอันสององค์นะคะ นี่นะคะ หลวงพ่อเงินองค์ทองทองนะคะ เป็นแบบนี้นะ หลวงพ่อเงินองค์ทองทองนะคะ แบบนี้เลย นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะจ๊ะพี่ๆนี่นะคะ นะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ องค์ทองทองนะ700 บาทรวมส่งค่ะ ต่อมาหลวงพ่อเงินอีกองค์หนึ่งนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินอีกองค์หนึ่งอันนี้ไม่ทราบพิมพ์นะคะ พิมพ์อะไรไม่ทราบ แบบนี้นะเก่าๆแบบนี้เลยคาบไข่เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ฝังทุกตามซอกทุกซอกเลยนะคะ ฝังตามซอกทุกซอกเลยเห็นไหมคะ นะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ700 บาทรวมส่งนะคะ ต่อมา เหรียญเจ้าสัวไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะคะ เหรียญเจ้าสัวมันๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีการเขียนยันนะคะ ไม่มียันนะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ขอบข้างนะคะ ขอบข้างสองข้างจะเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน700 บาทรวมส่งนะคะ700 บาทรวมส่ง ต่อมานะคะ อันนี้พระอะไรไม่ทราบนะคะ มันๆเลย เก่าๆ มันๆนะคะ แบบนี้นะ นี่นะคะ700 บาทรวมส่งนะคะ ต่อมาค่ะ สมเด็จอีกองค์หนึ่งนะคะ สมเด็จพระสมเด็จอีกองค์หนึ่ง อันนี้เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นสมเด็จฐานหมอนนะคะ หนึ่ง ในพระเบญจที่หายากเหมือนกันนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ สมเด็จฐานหมอนค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จฐานหมอน700 บาทรวมส่งนะคะ700 บาทรวมส่ง พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ รีบแอดเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ นะ ต่อมา จอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ แบบนี้เลยเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ มันๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลย นี่นะคะ700 บาทรวมส่งนะคะ ต่อมาเหรียญนะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ สภาพใช้นะคะ หน้าตาสึกหน่อยนึงนะคะนะ สภาพใช้ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ขอบข้างค่ะ ขอบข้างค่ะสองข้างเลยนะ นี่นะ700 บาทรวมส่งค่ะ700 บาทรวมส่ง ต่อมาค่ะเป็นเขี้ยวนะคะ ได้มา2องค์ เป็นเขี้ยวนะคะ เป็นเขี้ยว อันนี้ นะคะ ได้เริ่มจาก เสือองค์นี้ก่อนนะคะ เป็นเขี้ยวนะคะ เริ่มจากเสือนะคะเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้นะ ไม่ใช่เรซินนะคะนี่นะ ดูรอยได้นะคะนี่เป็นเขี้ยว นะคะ มีการจานยันทั่วทั้งองค์เลยนะคะ มีการจานยันทั่วทั้งองค์เลยนะคะ ข้างล่างก็มีการรอยจานยันนะคะ มันๆเลยนะคะนี่นะ700 บาทนะคะ700 บาทรวมส่งต่อมานะคะเขี้ยวเหมือนกันค่ะ เป็นพระปิดตานะคะเขี้ยวพระปิดตาไม่ทราบหลวงพ่อนะคะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ มีการจานยันเหมือนกันนะคะ มันๆเหมือนกันเลยนะคะ700 บาทรวมส่งนะคะ ต่อมา นี่ค่ะ อันนี้เป็นกระดูกนะคะ เป็นกระดูกแบบนี้เลย สิงกระดูกนะคะ เป็นแบบนี้เลย 700 บาทเหมือนกันค่ะ 700 บาทรวมส่งนะคะ ต่อมา เหรียญค่ะ เป็นเหรียญอาจารย์มั่นนะคะกระไหล่ทองเดิมๆเลยนะคะ เหรียญอาจารย์มั่นกระไหล่ทองเดิมๆเลยนะคะ แบบนี้เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นะขอบข้างแบบนี้เลยนะคะ หูจะเป็นแบบนี้นะคะ หูห่วงแบบนี้เลยนะคะ 700 บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อมาพระนางพญาค่ะ พิมพ์สังคตินะคะ พระนางพญาพิมพ์สังคติเป็นแบบนี้นะคะ ขอบข้างด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ นะขอบข้างอ่ะ แบบนี้เลย 700 บาทรวมส่งนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้พระอะไรไม่ทราบนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นซุ้มกอหรือเปล่า แต่ว่าเก่ามากเลย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนขอบข้างเป็นอย่างนี้นะคะสองข้าง ด้านหน้าจะเป็นเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ 700 บาทรวมส่งนะคะ 700 บาทรวมส่ง ต่อมาพระปิดตาค่ะ พระปิดตาวัดสะพานสูง แบบนี้นะคะ ลงรักปิดทองนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ 700 บาทรวมส่งนะคะ 700 บาทรวมส่ง ต่อมานะคะ องค์สุดท้าย อันนี้พระอะไรไม่ทราบ แห้งๆเก่าๆเลยนะคะ นี่นะ แบบนี้เลย 700 บาทรวมส่งนะคะ 700 บาทรวมส่ง อ่ะ หมดไปแล้วนะคะสำหรับ EP 84 วันนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่ @304bibew มีตัวแอดนำหน้าแบบนี้ด้วยนะคะ หรือสายด่วนเข้ามาได้เลยนะคะ 0834374753 ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน QR code แคปหน้าจอและสแกนเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋า และแจ้งกับทางน้องด้วยนะคะ ว่าพี่ๆมาจาก EP ไหนจะชมพระ EP ไหนนะคะ ส่วนมากเลยนะคะ ส่วนมาก EP เก่าๆนี่จะปิดหมดแล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋า อ่ะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ที่แอดไลน์กันเข้ามา แล้วก็สอบถามพระเพิ่มเติมกันเข้ามานะคะ แล้วก็อุดหนุนน้อง ทุก EP เลยนะคะ <coughs> น้องขอขอบคุณมากจริงๆนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ